สองเดือนแล้วน่ะ
ถ้าถ้าสั่ง
ค่ะ
ไม่ถึง
ขอบคุณครับ
อามันมันไม่ค่อย
เดือนไม่ถึงเดือนเลย
เอาอะไรมาไม่ถึงเดือนเดือนกว่าแล้ว
อ่ะสองเดือน
เมื่อไหร่เมื่อไหร่นัดวันได้ไหม
ไปดีกว่าครับว่าจะพร้อมคุยตอนไหน ตอนนี้ถ้าคุยไม่รู้เรื่องก็ยังยังก็ได้ครับ
เอางี้ไหมเงินเอางี้ไหมถ้าไม่ถ้าเราไม่อยากติดการประมูลรถรถประมูลมาให้หน่อยดิรถพรมแดงอ่ะคันหนึ่งอ่ะ
เออฝากฝาก
ที่มันจะมาวันที่สามเอ็ดอ่ะ
โหไม่ไม่เหลือเลยครับอาตู้ตอนเนี้ย ผมมันไม่เหลือเลย แก๊งเกี้ยงศูนย์เลยพวกนั้นยังใช้ปากหลามไปเลยหลานอาตู้ ไม่เหลืออะไรเลยปืนปืนก็หาย
เอางี้ไหมงั้น
ทรัพยากรในแก๊งเกี้ยงเลย
งั้นเนี่ยทั้งแก๊งเนี่ยยอมเป็นดักแด้ให้พวกผมอุ้มไหม
เป็นดักแด้แล้วใจเย็นนะตู้
เอางี้ เอางี้ไหมตีกันแก๊งพังไปข้างนึงเลยปะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ โอ้ไม่เอา
ไหนๆก็แบบเซกันทั้งคู่แล้วอะ
ไม่เอา ผมเหลือเหลือเท่านี้แหละอาตู้เพราะว่า airdrop tier สองเงี้ยยี่สิบเก้าคนยังแบบมาไม่ถึงยี่สิบคนเลย มันแย่จริงอะตู้ตอนนี้แบบแย่แย่เลยอะ
เอาไงอ่ะเพราะเรื่องเราที่เราติดค้างกันมันก็ยังไม่ได้เคลียร์ถูกปะล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแดงมาได้ไหมครับอาตู้ประมาณสักน่าจะสี่ทุ่ม เดี๋ยวผมให้แดงมันโทรไป
ได้ดิมีซ้อมอ่ะให้คนตัดอื่นตัดสินใจแทนได้ปะ
อันนี้ผมอยู่คนเดียวอะดิอาตู้
แบบมีแบบ
ผมขอขอเวลาได้ไหมงั้นอะ
เออนั่นน่ะให้นั่นน่ะสิบนาทีเดี๋ยวยีลองเนี้ย
<laughs> ไม่ทันนะตู้สิบสิบสิบนาทีไม่ทันสิบนาทีไม่ทันจริง
ไปคุยกันก่อนก็ได้ครับ
เนี่ยถามถามถามคุณเหยาดิคุณเหยาก็น่าตัดสินใจได้นี่ ลองคุยกันก่อนไหม
เหยาพี่เหยาไม่ได้ครับ
อย่าเลยครับอย่าเลยครับอย่าให้ผมเลย
ทำไมอ่ะคุณเหยาคุณเหยาตัดสินใจได้เชื่อผมเถอะ
อย่าเลยครับอย่าเลยครับอาตุเชื่อผมเถอะ
ทำไมอ่ะ
คนนี้เขามีเขาเขามีบอสแล้วครับ
ผมอยากให้ ไม่ผมอยากให้คุณเหยาตัดสินใจดิ
ผมมาเดินตามน้องๆดีกว่าครับอาตุ
ไม่ดิแต่ผมอยากได้คำตอบจากคุณเหยาไง
ข้อเสนอยังไงนะครับอาตุ
ก็คือข้อเสนอแรกสามสิบเอ็ดเนี่ยผมแดงมันจะเข้าถูกไหม ผมขอคันนึงได้ไหม ซื้อให้ผมคันนึง กับเอ่อยอมเปลี่ยนจากคนเป็นเหรียญให้ผมได้ แปดคนอ่ะ
มีแค่สอง เวถูกไหมครับ
ถูกครับ
เป็นจากคนเป็นเหรียญนี่คือหมายถึงว่าให้อุ้มถูกไหมครับอาตู้
ถูก
ปูแดงถูกไหมครับ
ถูก
แต่ปูแดงตอนนี้
แต่เราต้องน่าจะต้องตีกันนะเพราะว่าน่าคุยกันอย่างนี้ไม่น่ารู้เรื่องนะ ถ้าเวสองอ่ะ
อืม
อยากให้คุณเหยาตัดสินใจดิ ผมว่าคุณเหยาน่ามีการตัดสินใจที่ดีอ่ะ
แหม
คือดืออ่ะ
พลาดไปแล้ว พลาดไปแล้วรอบหนึ่งรอบล่าสุด
เละครับคนคนคนนี้เละครับอาตู้
พลาดรอบล่าสุดไปแล้วเห็นไหมครับ
ไอ้พลาดรอบล่าสุดไงก็คือบทเรียนรอบล่าสุดไงก็คือนี่คือรอบที่สองไงผมอยากรู้ว่าคุณอยากจะตัดสินใจยังไงดิ
พี่เอาตัดสินใจเองได้เหรอพี่ต้องถามหัวหน้าพี่ก่อนหรือเปล่า
ถูก
ไม่ไม่ไม่แต่ผมไม่ถามคนอื่นไงผมจะถามเหยากากินังไงคนเดียว โอเคปะ
แล้วถ้าแบบ หลังสามเอ็ดอย่างนี้ พอเป็นไปได้ไหมครับ
ได้ครับผมให้คำเนี่ยขอเวลาสิบนาทีพอ ให้เวลาสิบนาทีเนี่ยให้ลองไปปรึกษากันคนในแก๊งเนี่ยเจ็ดคนเนี่ยที่ยืนอยู่ตรงเนี้ย
รอรอไอแดงมาได้ป่ะตู้ผมน่าจะตามได้ก่อนสี่ทุ่ม
ไม่รอครับเพราะว่าผมมีซ้อมไงผมบอกไปแล้ว
อ๋อมีซ้อมโอเคโอเค
เนี่ยให้เวลาสิบนาทีเนี่ย
สิบนาที
พวก
ตรงเนี้ย
ใช่ไหมครับ
พวกพี่เบิร์ดไม่อยู่
โอเคครับ
เอาเนี่ยให้โรเบิร์ตตัดสินใจดีกว่าผมชอบเลย
วิกฤตเลย
ยาวเลยคนเนี้ยยาวเลย
เนี่ยให้โรเบิร์ตเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นโรเบิร์ตตัดสินใจได้ไหม
พี่เบิร์ด พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดน่าจะไม่เข้ามาครับวันเนี้ย
เขาซ้อมเหมือนกันปะโรเบิร์ต
งั้นก็เหยาเหยาแทนก็ได้ครับ
ไม่หมึกไม่ตัดสินใจไปเลยอะน้อง
ไม่ไม่ผมต้องการไม่เหยาก็โรเบิร์ตอะครับสองคน คนอื่นผมไม่เอา
ขอสิบนาทีแล้วกันครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะลองอย่างนี้
ไอ้เหี้ยทำไมต้องเป็นกูวะอันเนี้ย
<laughs> พี่พี่เป็นคนดังไงตอนเนี้ยพี่คนดัง
มึงว่าปั่นปะ
คนดัง
เลยอะ
อย่าบอกทำไมต้องเป็นกู
คนดังติ๊กต็อก
กูตัดสินใจกูรับจบ ไม่คือตอนนี้ต้องต้องเรียกตามคนอื่นเข้ามาเว้ย
สิบนาที
ตามได้หรือเปล่า
ยากอะไม่รู้ไม่รู้มันทำอะไรกันอยู่อะไอแดงอะไปไหนอะ เอาไงดีล่ะ
มึงนี่กูเครียดจนกูจะเป็นบ้าแล้วมึงเชื่อปะ
อะไรวะ คือเรื่องมันเกิดมาจากอะไรตอนแรกผมไม่มีไอทีอาร์แล้วไง เขาต้องการแบบเอาเงินไปซื้อพรมแดงเหรอเป็นไป
ไม่รู้วะ
ต้องเท้าความไหม
ได้นะ
หมึกเท้าความไหมหมึก
เฮียเหลือเก้านาทีละกูต้องตัดสินใจละไอ้หมึกไอ้เชี่ยเลย
มึงแต่ขอรถประมูลมันก็แบบ
แล้วตอนนี้เราตีไม่ไหวด้วยถูกปะล่ะ
เออ มัน เงินเราก็ ไม่มีอ่ะ ของแล้วก็อ่ะนะ
แต่เขาจบกับ เอ็ม ดี แล้วเหรอ
เออผมไม่รู้อ่ะพี่
เมื่อเช้ายังตีกันอยู่เลยตอนบ่ายอ่ะ
ถ้าให้พี่เลือกนะถ้าถามพี่ให้พี่เลือก พี่เลือกตี
โน
เพราะว่า พรมแดงเองอย่าลืม
พี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ว่าจะผมแดงหรือตีมันมันไม่ได้ทั้งคู่พี่
แต่ถ้าเขาบีบบังคับให้สองช้อยสมมติอะเออสมมติอะเขาแบบไม่มีทางเลือกอื่นอะ
เออ
พี่ลองนึกสภาพตีแก๊งเราอยู่เฮียแรดอกยังไม่ถึงยี่สิบคนเลย
อ่ะเข้าใจเว้ยแต่แบบอย่างนั้นก็ต้องจ่ายพรมแดงให้เขาเหรอต้องสู้พรมแดงเขาเหรอ
ของยังไม่มีเลย ไอ้เหี้ยแต่แบบมันมันความฝันไอ้หมึกอ่ะไอ้มึงมันอยากได้พรมแดงอ่ะไอ้เหี้ยกูก็ไม่อยากให้มันเสีย
ไม่ความฝันแล้วพี่อันเนี้ยผมผมเอาผมเอามาเข้าแก๊งไอ้รถคันเนี้ย
เออแต่แบบมึงเข้าใจใช่ไหมแบบ ไอ้เหี้ยแบบ มันก็ไม่อยากไม่อยากให้เสียไปอ่ะมึงเข้าใจกูใช่ปะล่ะ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น
อืมถ้าถามพี่ พรมแดงมันสำคัญมากเงินสำคัญถูกปะ ถ้าสมมติให้พี่พูดอะคือขอเขาถ้าจะตีก็คือบูแดง ก็ยอมเสียบูแดงไปดีกว่าไหมไปตีเข้ามาแล้วเนี่ย ไปตีมาเลย
เดี๋ยวเรียกพี่ไปตีมาคุย
กูเนี่ยแหละคนรับจบ อ่ะไปตีเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง NTR น่าจะมาเหมือนแบบ ซื้อเรื่องนิดนึง
อืม
แล้วก็มาทวงสัญญาว่า
ไม่หรอกมันคือมันคือเรื่องเดิมที่เขาเคยพูดไว้ไงพี่
เออทวงสัญญา
อ่าแล้ว แล้ว ยังไงต่อ
แล้วก็เขาบอกว่าให้เลือกมาสองเว กับ พรมแดงประมูลให้เขาหนึ่งคัน
ตีนี่คือหมายความว่าไง
บูแดงอ่ะ
แดงแปดคนที่เขาต้องการก็คือเป็นดักแด้
แค่แปดคนเหรอ
เออ
อืม
ซึ่งผมยอมได้นะ
หมายถึงว่าต้องตีแล้วไม่หมายถึงว่าต้องตีกับเขาไหมหรือว่าให้เขาอุ้มได้เลย
ไม่แต่ว่ามันมันมันไม่กดเคสมันมันน่าน่าต้องตีพี่
ต้องตีเขาบอกว่าต้องตียังไงก็ต้องตี
งั้นก็เราเข้ามาแปดคนแล้วก็ให้เขาอุ้มจบง่ายกว่าตีได้นะแต่เข้ามาแปดคนไง
ไม่แต่มันก็ต้องแต่มันก็ต้องกดเคสไม่ใช่เหรอถ้างั้น
ก็กดเคสไงพี่ก็แปดคน ครบแปดเราก็ก็จบ
แค่กูตีเขาคนเดียวเปะล่าแล้วกูยอมเสียได้แปดใบอะ
ไอ้ก็ผมผมก็เข้ามากับพี่ได้แปดใบ
บูแดงกูบูแดงกูเหลืออยู่แล้วอะ
เฮ้ยตรงเนี้ยเราคุยกันเองแต่ว่าถ้าไปบอกเขาก็ต้องเลือกเวนึงอะ
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวกูเข้ามาคนอื่นก็ไม่ต้องเข้า
ไม่ผมเข้ามา ผมเข้ามาได้
บูแดงกูแปดใบอะมีกูมีอยู่แล้วบูแดงกูเยอะ
ไม่เอาหายเหรอ
มันห้ามยากพี่ ไปพูดไม่ได้หรอก
แล้วให้เขาคุยกับเบตีปะ
แบบกูยอมเสียนะแบบหนึ่งหนึ่งใบอะไรเงี้ยแต่อย่าอย่าอุ้มซ้ำได้ไหมอะไรเงี้ย
แม่งบอกกูอีก ตู้บอกกูอีกตรงนี้
ไม่น่าล่ะวันนี้ตากระตุกขวาทั้งวันเลย
งั้นเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมลองถามหาดูแล้วกันว่าแบบมันมีข้อเสนออื่นไหมอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้เราก็แบบ
มึงถามก่อน
หึ
ถามก่อนเลยมึงถามก่อนเลยถ้าแบบ ถ้าเขาจะเอาแค่พรมแดงตีเราต้องตี
ลองคิดไปตีดูปะ
ใช่เราต้องตี
คิดเหมือนพี่ เรายอมเสียบูแดงได้เว้ย
ไม่งั้นไม่งั้นมึงไม่งั้นมึงเสียเงินให้เขาฟรีอะเอาพรมแดงให้เขาอะ
ใช่ แต่ถ้าใครไม่มีบูแดงไม่ต้องเข้าเลยแค่นั้น ที่ยังมีอยู่อย่างละสามสี่ใบ
เหลืออีกสองใบได้อยู่
อืม
มึงไปถามหาก่อนถ้ามันมีทางเลือกแค่สองทางยังไงก็ต้องตีเว้ย มึงจะเอาพรมแดงให้เขาไงฟรีๆอะ
อีกสี่นาทีจะเวลาละ
โอเค อาตู้ครับ
อัพมือ
อาตู้มี
ทุกคนครับทุกคนแต่ว่า
มีวิธีอื่นอีกไหมอะครับ นอกจาก สองอันนั้นอะ
ไม่ ให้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 คนนี้พูดได้ไหม
นี่เหรอพี่เหรอ
เหยาอ่ะเหยาอ่ะ
พี่เหยามาพูด
นั่นแหละครับคือที่ปรึกษากันนะมันพอมีวิธีอื่นไหมฮะอาตุ
อยากได้วิธีไหนอ่ะ
วิธีที่แบบ ไม่ตีกันนะมีไหมครับ
ก็ซื้อรถผมแดงให้หน่อยได้ไหมคันนึง
คือตอนนี้มันสถานการณ์ของแก๊งวิกฤตจัดเลยอาตู้พอรู้ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่ได้อยู่กับกินัง ยู เอ็น ที อาร์
ใช่ใช่
นั่นแหละครับอันนี้ต้องยอมรับก่อนว่า สถานการณ์ในแก๊งตอนนี้วิกฤต แล้วก็ถ้าเลือกตีเนี่ยอย่างที่มึกบอกอะอาตู้ว่าถ้า ตีตอนนี้ยังไง อะไรนังมันไม่พร้อมเลยครับ คนก็ไม่ได้เข้ามาเยอะขนาดนั้นด้วยและตอนนี้ก็ลดมาอยู่ tier สองแล้วด้วยครับ
เราคุยกันตั้งแต่ตอน tier หนึ่งนี่ ไม่ได้เดี๋ยวผมลดไปอยู่ tier สองได้นะ
ไม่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 ต้องหรอกครับอาตู้คือฝีมือเรามันไม่ไหวกันอยู่แล้วอะครับ
ไม่ได้ยินนะเมื่อกี้
เข้าใจอยู่อันเนี้ย
ไม่เราลองแล้วหรอ
โอเคโอเคคุยกับน้องนะคุยกับน้องโอเคโอเค
ถูกไหมล่ะ
เออ ยังไม่จบอีกแล้วตัวนี้
แล้วก็ ถ้ามันมีสองวีจริงๆเนี่ยถ้าถ้าสมมติถ้า ยอมบูแดงเนี่ยคือต้องตีกันถูกไหมครับ
น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นครับแต่ห้ามคุยกันอย่างนี้มั้งห้ามคุยว่ายอมอ่ะ เพราะถ้าสภารู้ก็โดนทั้งสองแก๊งเลยอ่ะ ห้ามคุยว่ายอมมันก็ต้องเต็มที่ทั้งสองแก๊งอ่ะ
ตู้ต้องการบูแดงกี่ใบครับ
มึงลงไปขอดิ
ร้อยใบครับ ไม่เอาบูแดงดีกว่าเอาตีกันดีกว่าจะยอมไปฝั่งนึงดีกว่าเพราะถ้าเอาแค่บูแดงสุดท้ายแล้วสภาจะบอกว่าเราคุยกันมาก่อน กลัวว่ามันจะเป็นการเตรียมกันมากกว่าครับ สภาเขาไม่มีการเตรียมแบบบูแดงแล้วนะ
ร้อยใบเลยเหรอ เอาไปสร้างบ้านหรือเปล่าตอนเนี้ย <laughs> กูช็อกอยู่นะ
คือผมถามนิดนึงครับตู้
ร้อยใบเลยเหรอร้อยใบนี่
ก่อนหน้าที่
ใช่
killer เท่าไหร่วะเนี่ย
ก่อนหน้านี้มันมันเรื่องมันแบบหนักบาดหมางกันหนักเลยครับตอนที่ผมอันนั้นผมยังไม่อยู่อยากถามไม่เฉย
หนักไหมหรอถามมึงดีกว่าว่ามันกี่รอบ
แบบว่าเราเราไปแบบ ทำไม่ดีใส่เขาหลายรอบประมาณเนี้ยพี่เหยา เขาก็แบบว่าเขาก็แบบเออไม่อะไรมาตลอดจนมันแบบว่า มาถึงรอบสุดท้ายที่แบบว่าอาตู้บอกว่าต้องแบบต้องสั่งสอนบ้างอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งทางทางฝั่งผมก็เข้าใจครับเอาจริงๆเพราะว่ามันหลายรอบจริงๆถ้าเป็นแก๊งอื่นเขาก็คงตีแล้วตั้งแต่รอบสองรอบแรก
อืม โอเคครับพอเข้าใจอยู่ครับประตู
แต่ตอนนี้คนเราน้อยอยู่นะ
ถ้าตู้อยากจะแบบสั่งสอนพวกผมจริงๆเนี่ยก็ ผมขอเวลาเตรียมตัวระยะหนึ่งได้ไหมครับ ถ้าอยากจะตีกันจริงๆครับประตู
อืมไม่น่าได้นะเพราะว่า
เพราะตอนนี้แบบ อืม
ผม ก็เซมาเหมือนกันคุณก็เซมาเหมือนกันอะแต่ถ้าคุณมองว่าจำนวนคนมันเสียเปรียบผมยอมยอมลด tier ได้นะ
ไม่เป็นไรครับอาตู้ไม่เป็นไรครับ
อืม มันต้องปรึกษากันอีกรอบหนึ่งอะผมว่าตัวตรงนี้มันแบบเอาจริงๆมันอยากให้ผมตัดสินใจเลยว่าประตู
แต่ผมอยากให้คุณเหยาตัดสินใจไง เพราะคุณเหยามีประสบการณ์มาแล้วคุณเหยาก็พูดอยู่ถูกไหม
คุณสงสารเหยา เหยาอีกแล้ว
ผมก็อยากรู้ประสบการณ์ครั้งที่ครั้งครั้งที่แล้วมันสอนอะไรคุณมาบ้างไง
โอ้โห ตื้อเลยตอนนี้ผมยอมรับเลย เอ้ย มึก
ว่าไงพี่
จะให้พี่ตัดสินใจจริงเหรอวะ เออตู้ผม คือถ้า ผมแดงผมว่ามันก็ มันไม่ไม่น่าทันจริงๆด้วยครับถ้าแบบผมว่าเงินในแก๊งผมก็น้อยกันมากเลย แล้วก็ถ้าตีเนี่ย คือถ้าตู้อยากให้มันเกิดขึ้นก่อนวันที่สามสิบเอ็ดแล้วครับ
ถ้าเตียเหรอผมอยากให้มันเกิดขึ้น วันนี้เลยอ่ะ
เอาวันนี้อาตู้ไม่ซ้อมมาเหรอครับ
ก็ ถ้ามีตีก็ไม่ซ้อมครับถ้าคุณเหยาตัดสินใจว่าจะตีก็ไม่ซ้อมครับ ผมผมไม่นี่ละ
เอ่อ แต่ถ้าถามผมคือมัน ถ้าถามในมุมของกฎสภาตอนนี้พวกผมยังมีกฎโปรเทคอยู่ครับอาตู้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะเหลือประมาณสิบวันบ้าหมึก
ไม่รู้อ่ะพี่ผมไม่จำเลยซุนจัด
ใช่ครับตอนนี้แบบซุนจัดแล้วก็ไม่ได้ไปหาเรื่องใครด้วยตอนนี้นะตู้นึกว่าออกไหมครับ
แต่อันนี้มันเป็นเรื่องเก่าพี่อันนี้เรื่องเก่า
แต่เราคุยก่อนหน้านี้ไง
อ่าเข้าใจครับเข้าใจครับ ตัดสินใจยากกว่าหมึก ถ้าตีวันนี้ ไม่ไม่มีคนเลยครับประตู
ไม่มีคนเหมือนกันครับตอนเนี้ย
อะไรพี่อันอันนี้อันนี้มันเป็นเรื่องของเราพี่เรื่องคน
เออ เข้าใจ
ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดมันมีแค่สองวิธีน่าน่าจะต้องยอมโดนนะครับอาตู้
บอมโดนนี่คือไงครับ ไอ้หมกเรียก NTR รวมรวมรวมแลนดิแลนเนี่ย อันอะ
แล้วอืมพูดยากว่ะสำหรับผมนะผมไม่รู้เรื่องแบบ
ตอนนี้เลยนะ
detail หรือว่าเรื่องละเอียดจริงๆที่มันเกิดขึ้นกับไอ้นังครับ ให้ผมเป็นตัดสินใจ นึกนึกภาพออกไหมฮะตุ
เออแต่ผมอยากให้งั้นงั้นถ้าอยากตัดสินใจไม่ได้งั้นผมให้โรเบิร์ตไหมผมว่าโรเบิร์ตกับผมน่าคุยกันรู้เรื่องมากกว่านะ
พี่เบิร์ดน่าจะไม่เข้าอ่ะตู้วันเนี้ย
อืมไม่เข้าผมก็รอได้ครับถ้าเป็นคนที่ชื่อว่าโรเบิร์ตผมรอคนนี้ได้เสมออะ จะให้โรเบิร์ตคุยไหมถ้าอยากไม่คุยลองให้โรเบิร์ตคุยไหมเผื่อมันจะอะไรมันจะราบรื่นมันจะดีกว่านี้ไง เพราะว่าผมกับเขาเป็นเพื่อน love กันอยู่แล้วไง อาแชทรัวๆสี่หมกเพื่อนจะมาไหมล่ะสักทีเดียวอ่ะ
กูดาร์กไปแล้ว
เอา เอ็กซ์ เซเว่น มาด้วยเผื่อต้องใช้งานเลย
ได้ละ มาที่หลังอย่าแทรกเลย
บอกด้วย ถุงมาเอามายัง
เอามาแล้วพี่
ตัวถามนิดนึงครับอันนี้จบกับ เอส เอ็ม ดี แล้วครับ
ไม่ได้มีปัญหากันครับ
อ๋อ